ผ่านไปแล้วชั่วโมงกว่า ใกล้ความจริงแล้วครับนี่ ตอมลูกเข้ามาเรื่อยๆแล้ว กำลังหยิบตอมลูกเข้ามาครับนะ
จับปลาเก่งคน
ตัวนี้ก็เอาไว้ให้
พ่อใหญ่โซมาจับ
อยู่ในนี้ก่อนเนาะ เยาะตัวนี้
ถามแม่เด้อพ่อใหญ่ ถามแม่แล้ว
เดี๋ยวจะได้ลุ้นกันว่า ก็ตอมลูกขึ้นมาไว้รอฝั่ง รอฝั่งแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ตัวนี้สิแก่ขึ้นมาเทิงๆเลย
แก่ขึ้นครับ มันสิขึ้นมาเรื่อยๆ ปลามานำมาเรื่อยๆ
ดันเข้ามาพี้เลย เออ ครับ เพิ่นก็ได้ตอมลูกขึ้นมาไว้ด้านบนแล้วครับ ตอมลูกไว้แล้ว โอ้ มีปลาบ่อนอยู่ในผาด่างนี่ เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับ เดี๋ยวเอาไอ้นั่นขึ้นก่อน เหอะนั่นเนาะ จุดนั้นแล้วก็ตอมลูกเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ตอมเข้าหาฝั่งครับ อ๋อ ตอนนั้นเพิ่นจะเอาขึ้นด้านบนเลยครับนะ เพิ่นจะงัดขึ้นไว้ด้านบน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง กับการอ้อมผาเอาปลาเนาะ อ้อมด่างครับนี่ อ้อมด่าง บ่ อยู่ในผานั่นแหละ อยู่ทางใต้ผานั่นแหละ เอา เอ้ย ดึงผามาแล้วนั่น กอผานั่น
ถอดบอก
จนจัง นั่น นั่น กอผาข้างหลังนั่น บ่าวเจ๊กน่ะ เดี๋ยวได้ลุ้นแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว เรื่องใดได้อยู่ครับ ปลาจะมีปลาตัวใหญ่บ่ หรือว่ามีแต่ปลาตัวน้อย แต่ก็พอได้ลุ้นครับ พอได้หาไปป่นไปแกงไปต้มเนาะ หาไปต้อนพี่ต้อนน้อง พอมีกับข้าวบ่ต้องซื้อเขาครับ พอได้ปูไปปลาไปต้ม เพิ่นจะงัดเทอะไม้ขึ้นไว้รอฝั่งเนาะ ก็ผ่านไปแล้ว 2-3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ทีนี้ก็จะได้ต้อมลูกเข้ามาแล้วครับ ดึงลูกเข้ามาเลาะฝั่ง ต้องใช้เวลาเนี่ยครับ มันใหญ่ครับ เฮ้อ นี่ใหญ่เนาะนี่ ที่เพิ่นเก็บเศษไม้เศษไหลออกเนาะ ถือว่าใหญ่ครับนี่ ยาว นี่ครับ เพิ่นเก็บออกมาแล้วก็ดึงลูกตอมเข้ามา เราฟัง ตอนนี้เพิ่นก็ได้จะดึงตอมลูกครับบัดนี้ ดึงลูกด่างด้านล่างเข้ามา ขยับเข้ามาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย อากาศก็ร้อนครับวันนี้ อากาศร้อน เช้าวันที่ เนี่ย เช้าจั่งใด บ่ายวันที่ 16 หวยจะออกครับ เลขจะออก ตืดตืด ก็มีปลาบ่อนป้อมแป้มป้อมแป้มอยู่ครับ ในผาด่างเพิ่น เดี๋ยวตอมลูกก่อนครับ คอยลุ้นกันไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ครับ ส่วนนี้เพิ่นก็ดึงขึ้นมาไว้ เราฟังเสร็จสรรพแล้วจะล็อกหนึ่งครับ ล็อกกลางนั่นกำลังดึงขึ้นมา กำลังตอมมันขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ขยับมาเรื่อยๆ ก็จะได้แต่ละเหยาะแต่ละอันก็ใช้เวลาอยู่ครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นแหละครับ นี่เพิ่นก็จะเอาจักสองอันสามอันนี่แหละครับ แต่ว่าอันแรกนี่ก็คือเอาขึ้นแล้วก็จับปลาก็จะได้พักกินข้าวเที่ยงกันมั้งครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 40 มันก็มีปลานงปลาน้อยปลาใหญ่เสริมกันไปครับนี่ ดีดน้ำป้อมๆแป้มๆแล้วครับนี่ ในผาเขีย เอ้ย ผาด่างเพิ่นนี่ มีแล้ว มีแล้ว พอได้ลุ้นอยู่ ฝั่งโน้นเพิ่นก็ดึงขึ้นไปไว้รอฝั่งแล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ค่อยขยับดึงลูกมันเข้ามาเรื่อยๆครับ ดึงให้มันลากเพื่อหญ้าข้างล่าง ลากขี้ดินมาเนาะ โอ้ มีได้ลุ้นอยู่ครับ มา คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ